ครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง บารอมิเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือวัดความดันบรรยากาศนะครับ เราลองมาดูโจทย์เลยนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยให้หาความดันบรรยากาศนะครับ จากการวัดของบารอมิเตอร์แบบประหลอดนะครับ จากภาพเนี่ยจะเห็นว่าบารอมิเตอร์เนี่ย มีลำประหลอดนะครับ ลำประหลอดเนี่ยสูง 74 เซนติเมตรนะครับ หรือว่าก็คือ 740 มิลลิเมตรประหลอดนั่นเองนะครับ ถ้าพูดเป็นความดันแบบอย่างนั้นนะครับ ก็คือ 740 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเมตรเนี่ยก็คือลำประหลอดนะครับ สูง 0.74 เมตรนะครับ ทีนี้เราจะหาความดันบรรยากาศได้ยังไงนะครับ เราลองดูนะครับ เนื่องจากว่าตรงผิวประหลอดนะครับ มีอากาศเนี่ยออกแรงกดอยู่ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยความดันที่จุด A เนี่ยก็จะเท่ากับความดันบรรยากาศถูกไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ ผิวประหลอดนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถหาความดันที่จุด A ได้นะครับ ถ้าเราหาความดันที่จุด A ได้ เราก็หาความดันบรรยากาศได้ถูกไหมครับ ซึ่งเราก็สามารถหาความดันที่จุด A ได้โดยอ้อมนะครับ โดยไปหาความดันที่จุด B แทน เนื่องจากว่าความดันที่จุด A และ B เนี่ยเท่ากันนะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ในของเหลวเดียวกันนะครับ ที่ระดับเดียวกันความดันเท่ากันนะครับ โดยที่ตรงช่องตรงนี้นะครับ ตรงสเปซตรงนี้ไม่มีอากาศเลยนะครับ เป็นสุญญากาศนะครับ เพราะนั้นเราเขียนได้ว่าความดันบรรยากาศนะครับ ก็จะเท่ากับความดันที่จุด A นะครับ ซึ่ง มีความดันเท่ากับที่จุด B นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถหาความดันที่จุด B ได้นะครับ เราก็ดูว่าที่จุด B เนี่ยมีความดันเนื่องจากอะไรนะครับ ก็คือมีความดันเนื่องจากน้ำหนักของประหลอดที่กดทับนะครับ ซึ่งก็คือ rho GH ประหลอดนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นสุญญากาศนะครับ ก็ไม่มีอากาศทับ เพราะนั้นก็ไม่มีความดันบรรยากาศอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ โรประหลอดก็คือ 13,600 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนค่า G เนี่ยความเร่งโน้มถ่วงนะครับ ในที่นี้ให้เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ส่วน h ประหลอดเนี่ยก็คือ 0.74 เมตรนะครับ ตัว h เนี่ยต้องแทนเป็นเมตรนะครับ เพราะเนื่องจากว่า rho GH เนี่ยต้องแทนเป็นหน่วย SI ให้หมดนะครับ เพื่อให้ความดันออกมาเป็น ปาสคาลนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนคำนวณมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้ 100,640 ปาสคาลนะครับ ลองคำนวณดูนะครับว่าได้คำตอบตรงกันหรือเปล่านะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ